หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ สาธิตการปฐมพยาบาลโรคลมร้อนหรือ Heat stroke และแนะนำวิธีการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ AED แก่ครูฝึกทหารใหม่ทั้ง แปด หน่วยฝึก เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการดูแลทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก พลโทณัฐวุฒิ นาคนคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ มอบหมายให้หน่วยตรวจโรคศูนย์สงครามพิเศษ นำโดยพันโทหญิงโชนรังสีขำสกุล ผู้บังคับหน่วยตรวจโรคศูนย์สงครามพิเศษ พร้อมด้วยพันตรีนิพนธ์โคกกระเทียม รองผู้บังคับหน่วยตรวจโรคศูนย์สงครามพิเศษ ดำเนินการอบรมให้ความรู้ และสาธิตการปฐมพยาบาลโรคลมร้อนหรือ Heat stroke รวมถึงการให้คำแนะนำวิธีการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ AED แก่เจ้าหน้าที่ชุดครูฝึกทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้ง แปด หน่วยฝึกทหารใหม่ ซึ่งอยู่ภายในความรับผิดชอบของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ณ แหล่งสมาคมหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เพื่อให้เจ้าหน้าที่ชุดครูฝึกทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้ง แปด หน่วยฝึก ได้มีความรู้เกี่ยวกับการป้องกันอันตรายจากโรคลมร้อนหรือ Heat stroke ในระหว่างการฝึก รวมถึงมีทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ในการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน การทำ ซี พี อาร์ และสามารถใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ หรือ AED ตลอดจนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้อย่างถูกวิธี ซึ่งกำลังพลที่เข้ารับการฝึกอบรม จะได้รับความรู้ทั้งทางทฤษฎี และการปฏิบัติจริง เพื่อให้เกิดความชำนาญในการช่วยชีวิตเบื้องต้น หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการดูแลทหารใหม่ ผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้มีความปลอดภัยในการฝึกตามนโยบายของกองทัพบกที่กำหนดไว้ครับ